สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มาพ้อข่อยคือเก่า แต่ว่าบ่ข่อยน่ะบ่คือเก่าปานใด โดน โดนหวยดีด <laughs> หน้าดำคำเครียด <laughs> เว้ามาแล้วคิดอยากหัวเจ้าของพี่น้อง บ่คิดอยากหัวจั่งใดเพิ่นว่า คันผู้ใดอยากมีโชคมีลาภให้ใส่เสื้อสีสีฟ้าใส่เสื้อสีตามวันเกิดเพิ่นว่า ข้อยก็เอาเสื้อสีฟ้ามาใส่ตามที่เพิ่นบอก <laughs> หลุยปุดคือเก่าบ่ถือคือเก่าพี่น้องมันมันเป็นนำดวงคนดอก มันบ่ได้เป็นนำเสื้อสีตามวันเกิดดอก ใส่เสื้อสีตามวันเกิด <laughs> มันเป็นนำดวงคนคันผู้ใดมีดวงนั่นบ่ใส่เสื้อสีใดก็ถูกเลขถูกเบอร์คือเก่าคันคนมีดวง <laughs> คันผู้ใดถูกก็ดีใจนำพี่น้อง ผู้ใดมีโชคมีลาภผู้ใดมีดวงถูกเลขถูกเบอร์ถูกลอตเตอรี่ก็ดีใจนำหลายๆ <laughs> สำหรับข่อยหลุยปุดหลุยปุดคือเก่า <laughs> ก็มื้อนี้เฮามาพ้อกันวันที่ สิบเจ็ด เมษายนพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นก็สวัสดี ทุกท่านสุขุทุกคนผู้ที่เข้ามาติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชาทุกทุกคนทุกทุกท่านเลย ก็ผ่านพ้นไปแล้วพี่น้องผ่านพ้นไปแล้วสำหรับ เทศกาลสงกรานต์เนาะพี่น้องเทศกาลสงกรานต์ผ่านไปแล้ว เงียบมิดซีรี ไปแล่นรถมื้อนี้ <laughs> บ่มีคนเล่นน้ำเลย ว่ามันบักหอยเขาไงมันมิดไหล <laughs> ถนนก็โล่ง <laughs> หลายๆคนก็เพิ่นก็สิกำลังเดินทางกลับมาจากอัน ต่างจังหวัดเนาะ ช่วงนี้ก็รถผ่อนหลายนะ รถก็ยังไม่เยอะ หลายๆท่านหลายๆคนก็กำลังจะเดินทางเข้ามาในเมืองหลวง เพื่อมาสู่งานต่อเนาะพี่น้อง กะทางด่วนพี่น้องทางด่วนทางด่วนบูรพาวิถีที่จะไปภาคตะวันออก อ่าทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกไปบางปะอินไป พระรามสอง แล้วก็มอเตอร์เวย์ที่จะไปทางตะวันออกนี่ เพิ่นจะเริ่มเก็บเงินมื้อนี้พี่น้องคืนนี้ เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เริ่มเก็บเงิน อันผู้ใด กำลังเดินทางเข้ามาก็ฟ้าวให้มันทัน <laughs> ฟ้าวให้มันทันเที่ยงคืนเด้อพี่น้องเด้อจังจะบ่ได้เสียค่าทางด่วน <laughs> สามเส้นพี่น้องสามเส้นทางด่วน อ่าวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกไป บางปะอินแล้วก็ไปพระรามสอง แล้วก็บูรพาวิถีแล้วก็ทางด่วนมอเตอร์เวย์ไปตะวันออกล่ะพี่น้อง ก็จะเริ่มเก็บเงิน เก็บเงินคืนนี้แหละคืนวันที่สิบเจ็ดนี่แหละหรือว่าคืนวันที่สิบแปด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ขันปิดกันเลยวันที่สิบเจ็ดไปแล้วหนึ่งนาทีเนี่ยเพิ่นเก็บเงินเลยเริ่มเก็บเงินเลยข้อยก็เลยประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใดกำลัง เดินทางกลับมา <laughs> ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยสุขุทุกคนพี่น้องมาถึงที่หมายโดยปลอดภัยมาสู่งานกันต่อในเมืองหลวงพี่น้อง <laughs> ก็ผ่านไปแล้วเนาะสงกรานต์สงกรานต์ปีใหม่ไทยก็ผ่านไปแล้ว ต่อไปเราก็มาเริ่มทำงานต่อได้บาดนี้ <coughs> ก็พูดถึงสงกรานต์กับเมื่อวานนี่น้องแอมเพิ่นก็ได้ไปเล่นสงกรานต์เนาะพี่น้องได้ไปเล่นสงกรานต์อยู่ที่มุกดาหารก็ไปเต็มคันรถนั่นล่ะคันรถเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> แม่เล็กผู้ใดล่ะแน่แม่เล็กไตเติ้ลน้องแอมแล้วก็นั่นล่ะครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะพี่กรณ์บ่ผู้นั้นเพิ่นไปเล่นสงกรานต์อยู่มุกดาหารเป็นตาเงิดบ่พี่น้องศิลปินไปเล่นบ่มีผู้ใดปาแป้ง <laughs> หน้าเพิ่นยังขาวอ่องต้องใสอ่องตองคือเก่าอยู่อั่นสงสัยบ่มีคนจำศิลปินน้องแอมชลธิชาได้ก็เลยบ่มีไผปาแป้งหรือว่าเพิ่นผู้ร้ายบ่หือผู้ร้ายหลายรถแล่นไกลก็บ่มีผู้ใดปาแป้งคือเขาเจ้าว่า <laughs> เว้าหยอกพี่น้องลูกสาวหลาข่อยตาฮักคือหยังนี่คนอาจจะบ่เห็นกันเลยบ่มีผู้ใดปาแป้ง <laughs> เพราะว่าเพิ่นใส่เสื้อลายดอกสีแดงเพิ่นนั่นนะพี่น้องที่เพิ่นไปร้องเพลงอยู่วัดนาจำปานั่นน่ะเพิ่นใส่เสื้อไปเล่นน้ำสงกรานต์นะก็ยังน่ารักเหมือนเดิมถึงไม่มีใครปะแป้ง <laughs> กะข่าวคิวงานเกี่ยวกับน้องแอมกะบ่มีพี่น้องจะมีคอนเสิร์ตน้องแอมจะมีคอนเสิร์ตวันที่ยี่สิบสองตามที่เคยบอกไปอยู่วัดอิหยังบ่ข้อยก็จำบ่ได้อยู่สมุทรสาครนั่นล่ะเดี๋ยวรายละเอียดใกล้วันเดี๋ยวค่อยจะเอามาเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งสำหรับงานคอนเสิร์ตน้องแอมชลธิชา กะบ่มีหยังหลายพี่น้องกะมาทักมาทายมาคุยนัวหัวม่วนตามสบายตามสไตล์สบายแท็กซี่สุวรรณภูมินี่ล่ะเพราะว่าเราก็ไม่มีอะไรมาคุยให้ฟังกันเยอะก็ฝากเพลงชุดใหม่น้องแอมชลธิชาเนี่ยพี่น้องนั่นล่ะชุดบ่แม่นชุดใหม่แหมซิงเกิลใหม่น้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นว่าคุยกะซอยกะซอยกะซอยเพิ่นว่า <laughs> กะซอยฝากแฟนคลับแฟนเพลงน้องแอมชลธิชาเขาไปฟังทางช่อง YouTube แกมมี่โกพี่น้องน้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นว่าคุยเพราะว่าช่วงนี้ก็น้องแอมก็จะหยุดประมาณ สี่ห้า วันถึงจะมีงานคอนเสิร์ตก็ไปฟังเพลงใหม่เพิ่นน่ะพี่น้องแก้เหงา <laughs> น้องเอิ้นว่าคบแต่อ้ายนั้นเอิ้นว่าคุยสันบ่สันบ่น้องเอิ้นว่าคบแต่อ้ายนั้นเอิ้นว่าคุยสันติสันติ <laughs> ก็ไปฟังเพลงเขาไปฟังเพลงน้องแอมแก้เหงาพี่น้องแก้เหงาเพื่อคลายความคิดฮอด <laughs> <laughs> กะตอนนี้ก็ยอดวิวกะหกแสนกว่าแล้วพี่น้องกะขอบคุญขอบคุณหลายๆแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านที่ให้ความเมตตาลูกสาวหลาข่อย ที่เข้าไปให้กำลังใจน้องแอ้มชลธิชาทางช่อง YouTube แกมมี่โก ซิงเกิลใหม่น้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นมาคุย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาทักมาทายพี่น้องตามสตามสไตล์ข่อยคือเก่า <laughs> คันผู้ใดชื่นชอบคันผู้ใดมักคันผู้ใด มักข่อยมาเว้าแบบนี้มาคุยสบายแบบ เกี่ยวกับ อ่า ข่าวคิวงานน้องแอมเกี่ยวกับ ข่าวน้องแอม คันผู้ใดชื่นชอบคันผู้ใดมักก็กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิให้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็จะมาข่อยก็มาสิมาเว้าให้ฟังซุมื้อ <laughs> คันหมู่เจ้าบ่รำคาญ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ยังเอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องจะมาพ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้อใหม่เวลา อาจจะไม่เดิมแล้วแต่อารมณ์ค่อย <laughs> ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายคลิปนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปให้บ๊ายบายบ๊ายบาย